120ไม่ให้บอกว่าหมดแล้ว
150
จริงอ่ะ
ไอ้เอฟเลยไปนั่งก๊อก
เอฟ
สอง
กดลงไปด้วย
200
มันไปออกจักรยาน XS เป็น
โอ้ลืมรถตัวเอง
แล้วมันก็ไปแขวนไว้
ไปพี่ปิดร้าน
เดี๋ยวผมยังไม่ได้เอารถออกมาเลย
บ่
เอา อะไรวะแล้วนั่งทำอะไรตั้งนาน
ผม
ไอ้มวยแต่นั่งจูจีกันเลย
น้องๆเลย
โอ
เออ ยังว่าอยู่
้
อย่างนี้แหละการตารางมันเป็นอย่างนี้แหละ
นั่งตา ยังนั่งตาลอยเบอร์อะไรอยู่นั้นแบบ
กูรู้แล้วชาเพราะไข่
นี่
นี่
เอื้อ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 
แน่นี่ก็เพิ่งภาษาครีมตั้งนานไม่ทานะครีมน่ะ
พี่ลิกตั้งปลุกอีกแล้วนี่ปลุกอะไรบ่อยแท้ต้องไปเอาเสือหมอบอีกคันหนึ่ง
ซื้อใหม่แล้ว บีบรัดแน่นแรงข้างบนอ่ะ
อี
เอาไม่ได้
เฮ้ย
เอานำไปพี่ไก่นำไป
รัดแต่ข้างบน
รัดแน่นแล้วมันไอ้นี่มันชาขา
ถึงว่าอะไรผมชาติร้อนเลยแต่ถ้าไม่แน่นมันก็ไม่
ไปว่าไปว่าไปว่า
ขากาแฟบ้าง
เอาไปสิเมง มึงนี่ก็ลีลาตลอดเป็นอะไรวะ
หนึ่งเท้ามันยาวเลย
อะไรเป็นอะไรชีวิตนี้เป็นอะไร ไม่
ขาชาขากาแฟ น่าจะเป็นเชื้อแขกแหละ
เย้ก็ นามสกุลอมึนเนาะ
แต่ตัวทางพ่ออะไรเขาน่าจะแยกมาไกลเนาะ แยกมาแล้วไปพูดถึงเนี่ย ตัวบรรพบุรุษ น่าจะรุ่นทวดมั้ง
ใช่ แต่พ่อเขาก็ไม่เหมือนนะ มันเหมือนโอคนเดียว โอ้สมาชิก สวยงามสวยงาม อย่าไปอย่าไป ยังไม่เข้ากล้องเลยยกเร็วเฮ้ย <laughs> นึกว่าสิงโต
โผล่มา
เอาไปไป แหมหมางาหมามาชะงักเลยนะ
จะมีแบบจะมีเอ้ยเส้นจ่ายบุรษีอ่ะ เอาส้มแน่เลย
<laughs> นี่เรามาถึงหมู่บ้านช้างแล้ว
จอดไม่ได้
ได้แล้ว
โอ้โอ้จะล้มโอ้โอ้ต้องทีหน่อย ร้อน
นี่อ่อนครับ อ่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้หม้อน้ำแตก บักจ๊อบหม้อน้ำแตกแล้วครับ
ซื้อน้ำหวานกิน
โอ้โหลากจนหาวเลยครับ ดูครับเหมือนอะไรครับเหมือนอะไรครับ สารตั้งต้นแห่งความลำบากของทีม นี่
เอามือดึงเอา
มันน้อยมันจะทุกยาก เราต้องจับเป็นก้อนเลย
เยิ้มเลย
อ๋อแกใส่น้ำมันหมูบอกพี่
แต่มันเกลือเรามาอัดให้เป็นก้อนใช่ไหม
ใช่
ใส่สวาบ
เดี๋ยวที่พี่ศักดิ์พูดนี่คือความจริงใช่ไหม
เหมือนจริง
ตอนนี้พี่พูดอะไรผมต้องคิดว่าพี่เล่น
ข้าวหมดแล้ว กินจนทำไม